อ่าวันนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าสังฆทาน บ้านเรามันเป็นไงบ้างครับ ให้ดูเลยว่า พระใช้ได้ไหม ดูกันนะครับ อันนี้อะไร โสม โสมกลิ่นแฟบครับอันนี้ สบู่ เดี๋ยวหลวงพี่แกะให้ดูเลยว่ามันสบู่อะไร เก๊กฮวยเหรอ อ่าดูครับซองนี้ฉันยังไงเนี่ยฉันยังไงเนี่ยเออ บอกใครรู้ไอ้คนตรงมาบอกด้วยนะว่าฉันยังไง นี่อะไรเนี่ยกองยังใหญ่เลย สมบูรณ์อันนี้น้ำขิง แค่นี้ แล้วใครจะกล้าฉันหมดอายุเปล่าก็ไม่รู้ราคาแปดบาท เอออันนี้มีประโยชน์หน่อย ฟองน้ำ ไฟฉาย ยังไม่ได้ทันใช้เลยโยมเอ้ยนี่แตกหมดแล้ว มันจะติดดิมันก็ไม่ติดหรอก อะไรอีกอะไรอีก อ้าวโสมอีก น้ำมะตูมสำเร็จรูปอ้าวแกะดูครับกล่องเบลเลอร์เลย หนึ่งห่อ <laughs> น้ำเปล่าสองขวด น้ำเปล่าน้ำเปล่ากินแฟบ ทูบ เทียน ดูในกล่องเขียนเทียนอย่างดี จุดธูปบูชากล่องเบลเลอร์เลย แกะเอาพลาสติกออกก่อนครับ มีอยู่สองอัน สุดยอดเลยคุณโยม เห็นไหม ผมไม่ได้มาลื้อเล่นนะเนี่ยแต่เห็นแล้วมันอดไม่ได้ นี่สังฆยาสังฆทาน อันนี้อันนี้ผ้าอะไรท่าน
อืมอ่า
ผ้าอะไรผ้าน้ำฝน นะ ผ้าอะไร
อากาศมั้ง
ผ้ากาบ อ๋อผ้ากาบ ดูผ้ากาบครับ มันง่ายขนาดไหน แค่เนี้ย รับแค่นี้พอโยมอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เอาเป็นว่าญาติโยมทั้งหลายครับคิดจะมาทำสังฆทานก็ ผลหมากรากไม้ใส่มาแล้วก็ของที่เราใช้ดีกว่าพระพระใช้ได้ อย่างนี้อยู่ไว้ก็ทิ้งอย่างเดียวเพราะว่าพระก็ไม่กล้าใช้เหมือนกัน ก็มีเท่านี้นะครับที่อยากจะบอก